สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องจังหวัดของเรากันนะคะ จังหวัดของเราเด็กๆรู้ไหมว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง ชื่อและสัญลักษณ์ของจังหวัด สอง ผู้ว่าราชการจังหวัด สาม คำขวัญและต้นไม้ประจำจังหวัด สี่ อำเภอ ตำบล หมู่บ้าน และประเพณีสินค้าพื้นเมืองค่ะ แต่ละจังหวัดจะมีชื่อเรียกสัญลักษณ์ คำขวัญ ประเพณีที่แตกต่างกันไป แล้วเด็กๆรู้ไหมว่าเด็กๆอยู่จังหวัดอะไรเอ่ย ค่ะ เด็กๆอยู่จังหวัดขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นมีสัญลักษณ์ประจำจังหวัดเป็นรูปพระธาตุขามแก่นนะคะ คำขวัญประจำจังหวัดขอนแก่น พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก ต้นไม้ประจำจังหวัดขอนแก่น คือต้นกัลปพฤกษ์ ดอกไม้ประจำขอนแก่น คือดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณนั่นเองนะคะ ผู้ว่าราชการขอนแก่น ชื่อนายสมศักดิ์จังตระกูลนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆเรียนรู้กับคุณครูดวงจันทร์ไปแล้ว ทีนี้มาเรียนรู้กับคุณครูจิรายุกันต่อเลยนะคะ ทีนี้เรามาเรียนรู้เรื่องอำเภอ ตำบล และหมู่บ้านกันนะคะ บ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ๆกันหลายๆหลัง เราเรียกว่าหมู่บ้าน และหลายๆหมู่บ้านมารวมกันนะคะ เราเรียกว่าตำบล หลายๆตำบล เราเรียกว่าอำเภอ และหลายอำเภอมารวมกันนะคะ เราเรียกว่าจังหวัดค่ะ ทีนี้เรามาเรียนรู้ประเพณีและกิจกรรมของจังหวัดขอนแก่นกันนะคะ เทศกาลประจำจังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่นักเรียนเห็นอยู่นี้คือเทศกาลไหว้พระธาตุขามแก่นนะคะ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันเพ็ญเดือนหก เป็นงานเฉลิมฉลองพระธาตุเพื่อให้ประชาชนได้สักการะพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองค่ะ ต่อมานะคะคือเทศกาลงานไหมและประเพณีผูกเสี่ยวค่ะ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม เป็นเวลา สิบ วัน สิบ คืนนะคะ ในงานก็จะมีขบวนแห่คู่เสี่ยว และพานบายสีของอำเภอต่างๆ มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน การออกร้านจำหน่ายผ้าไหมและผลิตภัณฑ์ของแต่ละอำเภอค่ะ ทีนี้เรามารู้จักของดีประจำจังหวัดของเรากันนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าของประจำจังหวัดของเรามีอะไรบ้าง ผ้าไหมมัดหมี่ มีหม่ำนะคะ แล้วก็มีข้าวเกรียบพืชผักผลไม้ค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำใบงานนะคะ ให้เด็กๆขีดกากบาททับคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย O T แล้วลากเส้นพาผู้ว่าราชการจังหวัดเดินทางไปประชุมที่ศาลากลางจังหวัด แล้วก็อ่านออกเสียงนะคะ ใบงานต่อมาให้เด็กๆเขียนที่อยู่ของเด็กๆตามที่ผู้ปกครองบอก แล้วขีดกากบาททับคำศัพท์ที่ออกเสียงคล้ายกับคำศัพท์ที่กำหนดให้นะคะ ตัวอย่างเช่น ข้อหนึ่ง hot คุณครูกำหนดให้คำว่า hot นะคะ เด็กๆก็ดูว่าคำศัพท์คำไหนที่ออกเสียงเหมือน hot นะคะ ใบงานต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเลือกอักษร A ถึง F ที่อยู่ในภาพสินค้าพื้นเมือง มาใส่ลงในช่องสี่เหลี่ยมของผังต้นไม้ให้ถูกประเภทนะคะ เช่น ภาพ A เป็นเครื่องแต่งกาย เด็กๆก็เอาตัว A ลงมาเติมในช่องสี่เหลี่ยมของเครื่องแต่งกายนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ